Robux หมดไม่พอใช่ไหม นี่เลยร้าน MARU SHOP ร้านเติม Robux ระบบอัตโนมัติและระบบ ไอ ดี Pass ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราใส่ ไอ ดี กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมในราคา rate ห้าจุดห้า หลังจากซื้อเสร็จ Robux จะใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด วันในการส่งเข้า ไอ ดี และระบบ ไอ ดี Pass เพียงแค่เราใส่ ไอ ดี และ Password ใน Roblox หลังจากเลือกสินค้าเสร็จแล้ว ให้เรารอ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับตามระดับคิว ไวที่สุดก็ หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน MARU SHOP ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับผม ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวผลสายฟ้าตื่นนะครับผม ก็มีด้วยกันทั้งหมด ห้า สกิลเนอะก็ก่อนไปรีวิวนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผม ไอ ดี จากร้าน Edit My Shop นะครับผมก็ส่ง ไอ ดี มาให้รีวิวผลสายฟ้าตื่นเนอะก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากทำ awake ผลปีศาจนะฮะก็สามารถไปใช้บริการกันได้นะครับที่ร้านนี้รับบริการเนอะโอเค ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก็สำหรับผลสายฟ้าตื่นนะครับผมสกิลแรกสกิล Z ใช้หนึ่ง mastery นะก็เป็นสกิลนี้นะครับผมนี่ถ้าเรากด Z ค้างไว้มันก็จะมีสายฟ้าพุ่งออกมาจากมืออะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็สกิลมันก็จะเป็นแบบนี้ เปี้ยงโอ้ ก็ปล่อยสายฟ้าออกมาแบบเป็นลำเลยนะครับสายฟ้าแสนโวลต์หรือเปล่าก็ไม่รู้ใหญ่มากนะครับลำใหญ่มากเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนึงแล้วกันเนาะ อ่าสกิล Z นะครับผม เปี้ยงโอ้เป็นมังกรนะผู้ชม ว้าวแล้วก็สกิลต่อไปนะครับผมสกิล X ใช้ เก้าสิบ mastery นะครับก็เป็นสกิลนี้ ถ้าดูใกล้ๆมันก็จะชาร์จอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะแล้วก็มาดูสกิลระยะไกลกันดีกว่านะครับ เปี้ยงโอ้ ก็เป็นสายฟ้าแบบผ่ามาแบบวงกว้างมากๆเลยเนี่ยครับผม ก็ไม่รู้ว่าสกิลมันไกลขนาดไหนเนาะเดี๋ยวมาดูสกิล Z ดีกว่าว่าไกลถึงนู่นเปล่า เฮ้ยขวาง อ่าตรงไหนดี ต้นนู้นถึงไหม อุ้ยยังไกลเลยท่านผู้ชม แล้วสกิล X อะถึงไหน อ๋อสกิล X ก็แค่ถึงตรงนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูสกิล C กันดีกว่านะครับสกิล C อู้ ฟ้าผ่านะครับผมยังไกลอะท่านผู้ชม โอ้โหค่อนข้างไกลเลยนะครับจากตรงนี้เนี่ยถึงตรงนี้เลยเนาะแล้วก็สกิล V นะครับผมใช้ สองร้อยห้าสิบ mastery เป็นสกิล ultimate นะครับถึงไหมตรงโน้น อุ้ย นี่คือท่าชาร์จ โอ้บอลสายฟ้าอยู่ข้างบนนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราปาไปตรงนู้นนะถึงไหม อ๋อ ก็อยู่แค่ตรงนี้นะครับ บริเวณประมาณนี้ โอเค แล้วก็สกิล F นะครับผม ก็เป็นสกิล teleport นะครับ ก็ใช้ใช้ได้สามครั้งนะ แบบใช้แบบสกิล cooldown ได้สามครั้ง ต้องรอมัน cooldown อีกนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูสกิล F กันนะครับผม ก็เป็นสกิล teleport นะครับ อ่า ขึ้นฟ้าได้ไหมชวบอ่ะ มันจะมีลบด้วยนะครับ ชึบ แล้ว cooldown ไวมากเห็นไหมชึบ อ่ะ พอหมดสามครั้งเราต้องรอให้มันแบบ cooldown นะครับ นี่เห็นไหม นี่นะครับ พอมัน cooldown เสร็จมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะสองทับสามแล้วก็สามทับสามอะไรอย่างนี้นะครับ เราถึงจะสามารถกลับมาใช้งานสกิล F ได้เนาะ ชึบ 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 นี่นะครับผมสำหรับสกิล F ของผลสายฟ้านะฮะ โอเค ก็เรารีวิวสกิลไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลอง test การใช้งานกันดีกว่าเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูสกิล Z กันดีกว่านะครับสำหรับการโจมตีเนาะ ก็สกิล Z นะครับผมก็เป็นมังกรสายฟ้านะครับ ชึบ ไปยังก็ให้ damage แรงไหม โอ้ ก็พอได้นะครับ ลดไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ แล้วก็สกิล X นะครับผม ชึบ เปียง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 โอ้ ก็มันก็อยู่ที่การสุ่มโดน damage นะ ถ้าสมมุติว่าสายฟ้ามันผ่าลงมาโดนสามเส้นมันก็จะโดน damage แรงนะครับ อ่าเรามาดูสกิล C กันดีกว่าท่านผู้ชม ฟ้าผ่าลงหัว เปียง โอ้ เกือบตาย ตึบ ก็เดี๋ยวเรามาดูสกิลสุดท้ายกัน สกิล V สกิล Ultimate นะครับผม อ่ะ ถึงไหม เปียง โอ้ my god อุ้ย เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชม อย่างแรงนี้ ตึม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 ไม่โดนนะครับผม ไม่แน่ช็อตเลย เรียบร้อยแตกไปหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมก็ test กับบอทพวกนี้มันอ่อนแอเกินไปนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะไป test กับบอสแล้วกันเนาะ ก็บอสเบลามี่นะครับผม โดฟามิงโก บอสไดมอนด์ ฟอสบูจิโทระ แล้วก็บอสสโมกเนาะ เอาแค่สี่บอสนี้ก็พอเนอะในการทดสอบสกิลของผลสายฟ้านะครับ ว่ามันจะโหดขนาดไหนเวลาแบบไปสู้กับบอสเนอะ โอเคไป เดี๋ยวไปดูบอสกันโอเคครับผมก็บอสเกิดพอดีเลยนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ spawn เนอะ มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ผมว่าควรเปิดที่สกิล V นะ เพราะว่าบอสมันยืนนิ่งๆอยู่อย่างนี้ ก็จัดเลยนะครับ ไปเยี่ยง โอ้ โดนนะดิ เจ็บนะซี เจ็บนะซี เปียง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  นี่แน่มังกรเข้าไป ชึบชึบ โอ้ ไม่โดนสกิล cooldown ค่อนข้างช้าท่านผู้ชม นี่แน่มังกรสายฟ้า ชึบชึบ นี่แน่ฝนสายฟ้า ดูดขึ้นไป นี่แน่ โอ้ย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 โดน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  ชึบ เปี้ยงฟ้าลงฟ้าลงโทษ ฟ้าลงโทษ ผมว่าไม่เปิดฮาคิสังเกตดีกว่านะครับเพราะว่าแบบ เอ้ยวืดโอ้โห เดี๋ยวมันจะไม่สวยนะครับผมเฮ้ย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  ฟ้าลงฟ้าลงโทษสวรรค์ลงโทษ ชึบชึบวิววิววิว นี่แน่ อืม กลิ้ง เรียบร้อยแตกหนึ่งสวยพี่สวยโอเคก็เดี๋ยวไปลอง test กับบอสไดมอนด์กันก่อนแล้วก็มาที่บอสโดฟามิงโกนะครับ โอเคก็ถึงแล้วนะครับบอสไดมอนด์นะฮะ ก็เปิดด้วย skill V อืม เน้นเน้นแน่นแน่น นี่ดูดขึ้นไป นี่แน่ ชึบชึบ เปรี้ยงเขาให้นี่เนี่ยฟ้าลงแบบทีที โอเคไหม อืม แน่นแน่นไป ชึบโอ้ยโดนเฉยโดนเฉย ไม่เนี่ยฟ้าลงฟ้าลงโทษ สวรรค์ลงโทษ ไม่เนี่ย ตุ้ม แน่นจริงๆ skill V ที่มันแน่นจริงๆไม่แน่มังกร ฝนตก ชึบชึบ ไม่แน่ ไม่แน่ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน เอ้า <laughs> จะใช้ skill ทำไมก็ไม่รู้ โอ้โหย กด skill พลาดเลย เมื่อกี้โดนตัด skill นะครับ บึ้ม อย่างใหญ่อะท่านผู้ชม อย่างใหญ่เลยนะครับผม นี่แน่ ลอยขึ้นไป นี่แน่ ชึบ ฟ้าผ่าฟ้าผ่า ไม่โดน ชึบชึบชึบ เน้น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 นะครับ ยูซี่ ลอยไปแตกได้ยังเนี่ย แตกได้แล้วโอเค ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวนะครับผมมาเดี๋ยวมาลอง test กับบอสตัวสุดท้ายนะบอสโดฟามิโก้นะครับผมผมไม่ตีแล้วนะบอสสโมกนะครับผม มาบอสโดฟามิโกเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะครับกับผลสายฟ้า Awake mastery แค่สองร้อยห้าสิบสี่นะครับผม skill Z ไม่ยังเอาให้ skill V แล้วก็ตามด้วย skill X ฝนตก ฝนตก แล้วก็ฟ้าผ่า เอ้ย เอ้ย โอ้โหโอ้โหโดนสวน โดนสวน ชึบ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  ฟ้าผ่าลงหัวไป ชึบชึบ ยิงมา skill ผลได้เนี่ย ยิงมา ฟ้าดูด ฟ้าดูดหัว ชึบ นี่เนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย warp มา นี่แน่ลงหัวไปที นี่แน่ โอ้ยโดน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  โอ้ยอยู่ดีๆลงไปกลิ้งเป็นอะไร เป็นอะไร อุ้ยอีโวแล้วนะครับผม อีโวแล้วนะครับ นี่แน่ นี่แน่ ลอย ลอยลอยลอยโอ้โดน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  นี่แน่มังกร ยามังกรตั้งงานง้ำ ชึบชึบชึบ โอ้โหโดน โดนเฉียดเฉียดตลอด นี่แน่ อะไร ฟ้าลงโทษซะ ชึบชึบ นี่แน่เป๊ะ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  นี่แน่ โอ้โหโดนถักถากแล้วนะครับผม บอลเก๊กกี้สายฟ้า ปั๊ม แน่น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  นี่แน่ ฝนสายฟ้า โยกไว้อ่ะ มาฟ้าดูดฟ้าดูดเรียบร้อยแต่ครับผม โอเคก็จบแล้วสำหรับการรีวิว skill ของผลสายฟ้า Awake นะฮะก็พอดี mastery ผมน้อยนะก็เลยแบบตีเบาไว้บ้างนะครับไม่รู้ว่าถ้า mastery หกร้อยมันจะแรงขนาดไหนเนาะก็เดี๋ยวมาดู stat กันก่อนดีกว่านะฮะตอนนี้นะครับผมผมอัพผลสายฟ้าตันนะฮะ ก็แรงได้แค่นี้โอเคก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่จากทางช่องเราด้วยเนาะก็ขอบคุณนะครับผม ไอ ดี จากทางร้าน Edit My Shop นะฮะที่ส่งมาให้รีวิวนะฮะโอเคครับผมก็สำหรับใครนะฮะที่กำลังมองหาร้านรับฟาร์มก็เชิญที่ร้าน Edit My Shop ได้นะครับผมโอเคก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนอะขอบคุณที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับไปแล้วนะครับผมท่านผู้ชมบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.